สวัสดีเพื่อนตอนนี้เฮียอยู่ ตรงคลองสามนะปทุมธานีนะครับ อยู่แถวแถวร้านอาหารบ้านเพื่อนนะ อ่าจะอยู่ใกล้ๆกับสารสาสน์วิเทศคลองหลวงนะครับ ซอยคลองสามหกทับสี่นะครับ แถวนี้จะมีร้าน slow bar เจ๋งๆอยู่หนึ่งร้านนะ อยู่ริมคลอง เดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าเจ๋งยังไงอ่า พอเจอป้ายปุ๊บก็มาทางนี้เลยนะครับ จะอยู่ใกล้ๆตรงป้ายรถเมล์นะ เป็นร้าน วนสกูตเตอร์นะ รถมอเตอร์ไซค์คันเดียวนะ เจ๋งมากเลย นี่พอพ้นตรงนี้ก็เจอแล้วเห็นไหมนี่
สวัสดีครับ
Nothing special
สวัสดีครับ เขินเขิน
เรียวลาเต้
ลาเต้เย็นเนาะ
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
Yes เดี๋ยวรอน้ำแป๊บ หยุดวันพุธวันหนึ่งครับ กับถ้าวันไหนมีงานก็จะแจ้งไว้ในเพจว่าหยุดประมาณเก้าโมงถ้าวันธรรมดาประมาณเก้าโมงถึงบ่ายโมงครึ่งครับ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็เก้าโมงถึงบ่ายสาม
ปักหมุดอะไรครับ
โรงเรียนสารศาสตร์ก็ได้ครับ เอาเหรอ ลองเหรอได้ได้ได้
ลองลองให้เป็นกล่องเนี่ย
นี่มี กล่องขนมา
ปกติปกติ ง่ายๆชิวๆเครื่องสกัด